สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านมาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ มาพร้อมกับรถสวยๆเช่นเคยเลยค่ะ สวยใสพร้อมใช้รองรับทุกการขับขี่นะคะ นอกจากทรงสวยแล้วยังประหยัดอีกด้วยค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ เป็นรถ Isuzu D-max Hi-Lander Super Patinium นะคะ รถปี 2011 ค่ะ เครื่องยนต์ 2500cc นะคะ 4 ประตูสีขาวมุก สวยสดค่ะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะคะ ขับขี่ได้สบาย นอกจากทรงจะสวยแล้วนะคะ ขับดีและประหยัดด้วยค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะพวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายค่ะ มาในราคาเงินสดนะคะอยู่ที่ 308,000 บาทนะคะ หรือท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถออกรถได้เหมือนกันค่ะทุกท่าน เงินผ่อนออกรถฟรีดาวน์ค่ะ ค่างวดเริ่มต้นที่ 6,600 บาทจำนวน 72 งวดนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้ท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินได้ใส่ไว้ให้ทั้งเบอร์โทรทั้งรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ สนใจติดต่อโทรไปคุย ไปปรึกษากันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ